ทุกคนล้วนมีความฝันเป็นของตนเอง และมีมากมายเป็นล้านๆความฝัน เชื่อว่าทุกคนต้องมีความฝันที่อยากจะเป็น หรืออยากจะทำ หรืออยากจะมีอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นฝันที่ยิ่งใหญ่ หรือจะเป็นฝันเล็กๆก็ตามแต่ แต่พอขึ้นชื่อว่าเป็นความฝัน มันก็เลยมาพร้อมกับความยากใช่ไหมคะ
เป็นร้านรับส่งพัสดุด่วน อยู่หน้าสถานีรถไฟอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี
ความฝันของผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากจะเป็นเจ้าของกิจการเล็กๆ ร้านอยู่หลังเซเว่นสารสิทธิ์ค่ะ อยู่ตรงข้ามกับสถานีรถไฟบ้านโป่งค่ะ เป็นจุดให้บริการขนส่งไปรษณีย์และขนส่งเคอรี่ค่ะ เราเริ่มด้วยการเสกบ้าน ในวันนั้นเราได้เชิญคุณพ่อพรชัยแก้วแหวน มาทำพิธีเสกบ้าน พร้อมด้วยอาจารย์บุญสิริแสงเทียน ซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน วันเปิดร้านคือวันที่ 19 มีนาคม ปีพ.ศ. 2564 ค่ะ เวลา 9 นาฬิกา ในวันนั้นเรามีเซอร์เวโรนิกาปราศีคุณอาสุดที่รักของเรา ซิสเตอร์เพ็ญศรีหอเล พี่สาวสุดที่รักของคุณสมานมิตร คุณพ่ออนุสรณ์แก้วขจร คุณพ่อณัฐพลเอี่ยมเศรษฐี คุณพ่อประหลัดที่วัดนักบุญยอแซฟบ้านโป่ง มาร่วมเป็นกำลังใจร่วมเสกร่วมอวยพรในวันนั้นด้วยค่ะ ร้านของเรามีท่านนักบุญยอแซฟเป็นองค์อุปถัมภ์ของร้าน และวันที่เราได้ฤกษ์เปิดร้านก็คือวันที่ 19 มีนาคม ซึ่งเป็นวันฉลองของท่านพอดีเลยค่ะ
ในวันรุ่งขึ้น เรามีพี่สาวอีกท่านหนึ่ง คือซิสเตอร์มายุราวาปีโส ได้เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกับพวกเราที่ร้าน
ลูกสาว
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ ส่งอะไรดีคะวันนี้
เจ้าของร้านตัวจริงเสียงจริง คือคุณสมานมิตรฮอเล ซึ่งกำลังต้อนรับลูกค้าอยู่ในขณะนี้ ทุกวันเวลาบ่าย 3 โมง จะมีรถจากทางไปรษณีย์เข้ามารับสินค้า และเวลา 16 นาฬิกา รถของบริษัทเคอรี่ก็จะเข้ามารับสินค้าที่ลูกค้าได้มาส่ง
ขอบคุณคุณสมานมิตรฮอเลผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทั้งหมด ขอกราบขอบพระคุณมาเซอร์เวโรนิกาปราศีและพี่สาวซิสเตอร์เพนสีฮอเล ขอบคุณน้องอุ น้องนิ่ม น้องแม็ก น้องจ๋า น้องจอย น้องแอม และหลานเนิร์ดที่คอยอยู่เคียงข้างและเป็นกำลังใจให้พี่มาตลอด และปลายทางของความฝันนั้นจะดีจริงๆหรือไม่ สำหรับนุชแล้วขอฝากทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ที่นุชเชื่อและเคารพรักมากที่สุดในชีวิต
อีกท่านที่อยากขอบคุณเป็นพิเศษนะคะ คือท่านเจ้าของบ้าน อาจารย์บุญสิริแสงเทียน และคุณเทียนชัยแสงเทียน ซึ่งเป็นเจ้าของที่น่ารักและใจดีให้โอกาสกับนุชในการทำในครั้งนี้ค่ะ
ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ จงอย่าหยุดฝันและพยายามก้าวต่อไป 29 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2564 ภาพ เสียง บรรยาย ตัดต่อ โดยคุณ Nuchnaree Prarasri ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ คุณสมานมิตร ฮอเล